เอาละครับสวัสดีพี่น้อง FC ครับบรรยากาศ5:30 5 โมงแรงครึ่งนะครับ เดี๋ยวรอบปั่นหน้าครับผมก็บักแดงหน่อยครับ ปั่นมาแล้วครับรอบเช้า10 ไร่ เดี๋ยวรอตาเพิ่นว่านเขานะครับผม อันนี้พนักงานปั่นผมครับ ใส่เครื่องพ่นครับ ตัวนี้ว่านปุ๋ยก็ได้นะครับเครื่องนี่ เพิ่นว่านเขาครับ สบายเลยพิจารณาควนว่ะ <laughs> เครื่องสองจังหวะครับ ใส่ได้ประมาณ15 โลครับ โอ้ยบ่ถึง10 โล เพราะว่าถุงหนึ่งเพิ่นใส่3 รอบอะครับ ถุงละ30 โล นี่ครับ ทำการว่านแล้วว่านเรียบร้อยได้ครับเนี่ยอันนี้เป็นเขากอคอ ต้นเตี้ยนะครับนี่ เห็นเม็ดเขาวะ นะครับ เดี๋ยวบักแดงหน่อยมารอปั้นครับผม อยู่นี่เนี่ยที่อยู่นี่3 ไร่ครับ3 ไร่ที่เลี้ยวก่อน ฝ่าเมืดบ่ แต่ว่าเครื่องนี่ดินซุ่มนะครับ บ่รู้ว่ามันจะติดลอตเตอรี่เขาบ่เนี่ย นี่ครับ3 ไร่ 4 ไร่นะครับ1 2 3 4อ่ะเอาละครับทำการแสดงแล้ว เดี๋ยวเบิ่งสเต็ปเพิ่นปั้นครับ ขันว่าปั้นได้พอได้ผมก็จะบ่ได้บอกอหย่างไรนะครับ ขันบ่ได้ซ่าแห้งนะครับ ปั้นยังได้ก็ได้ขอแต่ว่าให้มันแล้วนะครับ นี่ เทคนิคปั้นก็มีอย่างไรครับถ้าเป็นสเต็ปผมปั้นหน้าผมไล่เก็บขอบ วนใส่ไปยังสี่ละก่อน แล้ว วน ครบ4 มุมแล้วก็มาเข่ากลางนะครับผมมาจับกลาง ปั้นกลางออกขอบห้อยหลอดอยู่บนเหลือแยกห้อยเลยครับ ปั้นรอบนึงครับแต่ว่าขอบเนี่ยมันจะเป็นซ้ำ2 รอบนะครับ รอบแรกเอาขวาเขาคันแท่งที่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการปั้นกันครับแต่ละคนกับปั้นมาเพื่อน อันนี้แล้วก็ปั้นก็ถือว่า พอใช้ได้อยู่นะครับผมก็เลยไม่ได้บอกอย่างมากมาย จัดรถสัตว์หรอก <laughs> ขอแต่ว่าปั้นให้เพื่อนเลี้ยวนะครับ อันนี้บริถอดใบมีดด้านหน้าออกครับ เดี๋ยวลองถามเพิ่นเบิ่งก่อน ไอ้ ถอดใบมีดด้านหน้าออกวะ จะถอดใบมีดด้านหน้าออกไหม ถอดใบมีดด้านหน้าออกไว้ค่อยปั้นดี
ว่าต่ออะไรเนาะ
เดี๋ยว บ่ลงไปหน้าลมๆนะค่อยแล่นดี เดี๋ยวไอ้แล่นไปฮอดมุมนั่นไปถอดไว้เทิงนั่นก็ได้ เดี๋ยวคอออกให้เข้า
ว่าอะไรครับ
ใครบ่อยากถอดก็ซะนำมันโลดฉัน <laughs> เริ่มใช้วิดีโอไว้ นี่ครับรอบแรกนี่ถอยเก็บแปลวมุมทุกรอบนะครับ แล้วปั้นครบ ทั้งสี่มุมเนี่ยก็จับกลางเลยนะครับผมแต่ว่าบ่รู้ว่าไอ้เราบ่สิจับกลางบ่ เฮ้ยปั้นวนเขาเรื่อยๆ แต่ว่าอีกรอบนึงอะต้องปั้นซ้ำ ขอบมันไม่อีกไล่นึงอะโอ้ไงครับ นี่บักแดงน้อยใช้รอบ50 540นะครับ อันนี้เป็นปั้นเท่าเดียวนั่นเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการปั้น ครับบักแดงมา35แรงหากิน ได้ย้อนอยู่ด้วยครับเนี่ย เอาใส่2เข้าแล้วครับ นะ โอ้เพิ่นปั้นเขาในอีหลีครับ นี่ ไงแต่นายเลยครับ เราพันขับปูมา3 สอบครับคิดว่าก็น่าจะเหลือนะ3 ไร่ ขันบ้านพอดีมันก็ได้ประมาณ2 สอบครึ่งนะครับ หน้า3 ไร่เนี่ย เหยียบโอ้เพิ่นปั่นวนเขาในเรื่อยๆเลย เอา จัดไปเลยครับ โอ้ไงขนาดเลย อันนี้ปั้น300นะครับปั้นแห้งแต่ว่าปั้นต้มปั้น400ครับ เนี่ย รอบเดียวนี่หมดเล่ๆเลย สกีผมใส่ฟังเดียวนะครับใส่ฟังซ้าย ใส่ไว้เพราะได้ครอบโซ่นะครับ ไปยังลุง <laughs> เอาล่องเบิ่งมาเนี่ย <laughs> ปลาทีม 2.5 โอ้รอบสองเพิ่นบ่ถอยซ้ำเอาให้เลยวะ เดี๋ยวสิได้บอกเพิ่นไหมครับ แต่ว่าสิได้ไล่เก็บขอบอีกรอบนึงอยู่นะเดี๋ยว ค่อยปั่นวนขอบอีกรอบนึงก็ได้ นะครับเนียนๆเลยครับถอดสกีฝั่งขวาออกนะครับ ใส่แค่ฝั่งซ้ายกัน เฉพาะ โซ่ปั่นมันสอดได้เสียนะครับผม น้ำมันไหลออกเบิด เพราะว่าเคยบ่ใส่แหละครับทั้งสองเนี่ย สอดเลย นะครับ โอ้เขาใกล้บ่ได้เลยครับไงจังหวะเนี่ย ไงแห้ง โอ้เล่นบ่พาปิดหนาเลย <laughs> อันนี้คือปั่นขอบเข่ากลางนะครับ ก็ได้คือกันแต่ว่าขอเสียมันเหลือห้อยรถอยู่ประมาณตรงกลางนะครับ เพราะว่า ตอนเลี้ยวเนี่ยมันเลี้ยวอยู่กลางนะครับเวลากลับรถเนี่ย มันเหลือห้อยนะครับ แต่ว่าขันปั้นกลางออกขอบเนี่ย มันจะออกข้างพอดี นะครับปั้นแล้วคือห้อยมันออกข้างกันแท้พอดีนะครับ แล้วแต่เทคนิคไผมันครับ เฮ็ดไปรวด นั่น เอาจับงานมาแบบนี้เนาะบัดนะ เชื่อ ปั้นลัดหน้าลัดหลังนะครับ บ่เป็นหยังดอกครับมันซ่าเพราะว่ารอบ สองรอบสุดท้ายน่ะแทนที่มันสิได้ซ้ำ ห้อยไม้นะครับแต่ว่ามันสิได้แล่นห้อยเก่านะผมว่าคล้ายๆ ปั่นลอตเตอรี่อะแบ่งกันปั่นอันละเครื่องนะครับ เหลือห้อยสุดท้ายแทนที่ได้ปั่นห้อยเดียวมันสิได้ปั่นสองห้อยอย่างซี่นะครับ ว่าเป็นหยังให้เราใส่รถเพราะว่ามันไงครับพี่น้อง บ่ถือกันกับฝุ่นปานใด จัดเลยขอแต่ว่าผลงานออกมาดีครับ ปั่นมาสเต็ปนี่เนาะบาดเลยเนาะ อื้อหือ นี่ขนาดเลย นี่ครับ ขันปั้นแบบสเต็ปเนี่ย วนเอา โรตารี่เขาขี่ไถก็เอาคางซ้ายมันเก่าเดี๋ยวมันเป็นห้อยเป็นคู่ครับ เป็นบักบักเป็นบัก ก็เอาคางขวาเขาอ่ะ ก็คางขวาผมถอดสกีออกอ่ะ นี่ครับ ปั่นไปเลยครับ บ่มีผลต่อการงอกของเขาหรอก <laughs> ขอแต่ว่าปั่นให้เพิ่นสู้ห้อยครับ ตำนี้ก็บ่ถือว่าน่าเกลียดดอก นะครับ เพิ่นก็สิเหลียแล่นมาอีกรอบนึงเก็บมุมขอบโค้งไปนี่เนาะ คิดว่านะครับ รถบักแดงน้อยคันนี้ผมว่าล้อหน้ามันเป็นกว้างๆเอ้ยมันเป็นใหญ่ๆอยู่นะครับ เวลาเลี้ยวสุดเนี่ยมันต่ำครับ ผมว่าอย่างเดิมมันสิบ่แม่นขอบ เท่านี้ดอก หรือว่าอาจจะกลับกระทะเอาบ่ กลับกระทะก็ล้อมันกว้างอีกละ นี่ครับจัดไปเลยผมบ่อยากเว้าหยังหลาย <laughs> เดี๋ยวเราจะพบปั้นให้ผม <laughs> นะครับ จัดไปโลดขอแต่ว่าปั้นให้เพิ่นดีครับ ปั้นดีคือปั้นสู้ห้อยนะครับบ่แล่นขวมก้อนขี้ไถ เราก็บ่เว้นก้อนขี้ไถไว้นะครับผม อันนั้นน่ะคือดีครับ ขอแต่ว่า ถึกสู้ห้อย โอ้รุ่นบ่ใส่ผ้าปิดหน้านี่บ่สู้ครับ บอกอ้ายแล้วนะอ้ายแล้วก็ว่า บ่ถนัด <laughs> เพิ่นก็มีรถไถของเองนะครับ L36 แต่ว่า ตาเพิ่นขับนะครับผม พ่ออ้ายเพิ่นนั่นแหละ พ่อตาเพิ่นขับถ่ายอยู่บ้านครับ รถคันเดียว แย่งกันครับ พอดีก็เลย ให้มาปั่นซอยนะครับผมมาขับซอย ซื้อได้น้ำได้เด้อ นี่แม่นี่แม่ โอ้ขวดครับ เมื่อเช้าได้ฟ้าลอตเตอรี่ขาดครับได้แล่นเข้าไปเชื่อมในบ้าน ครับ น่าจะถอยตามกันแท้ละ นี่ครับเดี๋ยวได้เข้าไปปั้นข้างในครับบัดนี้ ที่จริงได้ปั้นข้างในออกมาก่อนแล้วครับแต่ว่าเพิ่นวานให้นี่ก่อน มันดีคำนะครับผม ก็เลย ปั้นจากข้างนอกเข้าไปข้างในเลย ออกมาจังค่อยปั้นปิดห้อยของออกมาก็ได้ครับ นี่ครับมาละ โอเคครับ ไปเลยข้ามไปให้ไหมเลย เอาเดี๋ยวเรียนซ้ำอีกรอบนึงครับ คิดว่า ตาให้นี่เรียบร้อยแล้วป่ะครับ โอเค ออกแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเปลี่ยน ลงให้ไหมครับ แบตก็สิเบิดแล้ว
เพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้ฟัด เขาเจ้าบ่ได้ฟัด
จัดหนักว่ะครับ
จัดหนัก
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ